ห้ามพาราเบน แอลกอฮอล์ fragrance แล้วก็สารต่างๆที่อาจก่อให้เกิดอันตราย เอ้า แล้วแม่ท้องแม่ให้นมจะสามารถใช้อะไรได้บ้างเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่จอย อินเจเฮาส์ค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาตอบคำถามที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆ เป็นคำถามที่มีการถามเข้ามาเยอะที่สุดนะคะนั่นก็คือแม่จอยทำยังไงให้หน้าใสผิวสวยคะไม่ว่าจะท้องลูกชายลูกสาวเนี่ยแม่ไม่โทรมไม่มีอะไรทำอะไรแม่ได้เลย ถ้าพูดกันตามหลักความจริงนะคะนั่นก็คือขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกาย หรือว่าการดูแลตัวเองต่างๆนะคะ แต่ปัจจัยหลักของปัญหาผิวระหว่างตั้งครรภ์นะคะนั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมนนั่นเองค่ะ เพราะเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมา ไม่ว่าจะเป็นผิวหมองคล้ำ ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย sensitive กว่าคนทั่วไปยิงยาวยันหลังคลอดเลย ซึ่งปัญหานะคะก็แก้ยากมากๆนะคะ เพราะว่าระหว่างที่เราตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรเนี่ยเราไม่สามารถทานยาได้เนาะ เพราะอาจจะส่งผลต่อลูกในท้อง หรือบางทีก็อาจจะซึมผ่านน้ำนมแม่ไปถึงลูกได้นะคะ แต่จอยมีวิธีที่จอยรู้สึกว่า work ที่สุดสำหรับตัวจอยนะคะนั่นก็คือการบำรุงผิวค่ะ แต่ก็จะเกิดปัญหาอีกนั่นแหละว่า อ้าว แล้วครีมที่เราใช้เราจะรู้ได้ยังไงว่าปลอดภัยต่อลูกในท้อง หรือว่าไม่ซึมผ่านน้ำนมเรา ยิ่งในคนท้องเนี่ยมีหลายเรื่องที่ต้อง concern นะคะ เช่น ห้ามส่วนประกอบที่มีส่วนผสมของวิตามิน A และเรตินอล เพราะว่าพวกนี้ถ้าเกิดได้รับมากเกินไปเนี่ยอาจส่งผลต่อลูกในครรภ์ทำให้ลูกเดี๋ยวพิการได้ หรือว่าบางทีเนี่ยแม่อาจจะแท้งได้เลย กลุ่มของยาทาสิวก็ห้ามใช้ค่ะใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำให้ผิวเราเนี่ยระคายเคืองค่า พี เอช สูงไปบ้างต่ำไปบ้างไม่ balance บ้าง วันนี้แม่จอยจะมาแนะนำครีมบำรุงผิวนะคะ ที่สำหรับแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรโดยเฉพาะเลยค่ะ ครีมตัวนี้นะคะ แม่จอยใช้มานานมากตั้งแต่ท้องแรกเลย แล้วก็ติดใจนะคะ พอท้องสองเนี่ยบอกเลยว่าใช้ตั้งแต่เตรียมตั้งครรภ์ PregSkin เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเพื่อคุณแม่ตั้งครรภ์และให้นมบุตร ปราศจากสารในกลุ่มวิตามิน A salicylic acid และ benzoyl peroxide ไม่มีสารอันตราย paraben free preservative free และมีค่า พี เอช balance ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังจาก ยู เอส เอ นี่นะคะก็มาด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวเลย ก็แบ่งเป็นผิวหน้านะคะ แล้วก็บำรุงหน้าท้องด้วยนะคะ ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือมีส่วนผสมของ Bian Pirosa นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับวิตามิน A เลย แต่ว่าไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อลูกน้อยค่ะ ผลิตภัณฑ์บำรุงมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะคะ
ตัวแรกเป็น Blemish Control Skin Clearing Serum เป็นเซรั่มที่ช่วยเรื่องสิวรูขุมขนกว้าง ผิวแพ้ง่ายและรอยแดง เนื้อสัมผัสเขาคือซึมง่ายมากๆ ซึมลงผิวได้ดีมากเลย แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยค่ะ ตัวที่ สอง คือ Brightening Age Defying Moisturizing Facial Cream Moisture Cream เข้มข้นช่วยเรื่องของผิวหมองคล้ำริ้วรอยจุดด่างดำและเติมเต็มผิวที่ขาดน้ำ ตัวนี้แม่ชอบมาก เพราะทาปุ๊บจะรู้สึกผิวฟูอิ่มน้ำขึ้นมาทันที และตัวสุดท้ายนะคะ แนะนำสำหรับแม่ๆที่กำลังกังวลเรื่องผิวแตกลายที่หน้าท้องเลยค่ะ Intensive Hydrating Stretch Mark Butter ช่วยเรื่องรอยแตกลาย ผิวแห้ง ผิวคัน ผิวหยาบกร้าน ตัวนี้แม่แนะนำให้ทาได้ทุกที่ที่รู้สึกว่าผิวตึง ผิวแห้ง ถ้าเริ่มคันยิบๆนี่ต้องรีบโบกเลย ไม่งั้นผิวแตกแล้วจะแก้ยากค่ะ ของ PregSkin เนี่ยให้ความชุ่มชื่นดีมาก แถมไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
อีกเหตุผลที่ทำให้แม่จอยชอบนะคะ คือกลิ่นค่ะ กลิ่นของเขาเนี่ยไม่ฉุนแล้วก็ไม่เหม็นนะคะ เพราะแม่ตั้งครรภ์เนี่ยจะมีอาการแพ้ท้องแบบว่าเหม็นนู่นเหม็นนี่นะคะ คือประสาทสัมผัสเราเนี่ยจะไวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ PregSkin ก็สามารถใช้ได้แบบ happy มากๆนะคะ confirm เลยเพราะว่าแม่จอยเนี่ยลองมาแล้วสองท้อง happy มากๆ แม่แม่คนไหนที่ไม่รู้จะเริ่มบำรุงผิวยังไงนะคะ แม่จอยก็แนะนำเลยนะคะ เพราะแม่จอยก็ติดใจแล้วก็ชื่นชอบมาก ไม่ท้องก็สามารถใช้ได้นะคะ หลังคลอดก็สามารถใช้ได้ตัวนี้ปลอดภัยต่อแม่ให้นมบุตรด้วยนะคะ คือใช้เองชอบเองอ่ะแล้วก็ติดใจเรียกได้ว่าใช้ตั้งแต่ท้องแรกยิงยาวมาถึงท้องสองเนี่ยกี่ปีแล้วก็ไม่รู้แล้วก็หมดไปกี่กระปุกกี่ขวดแล้วก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวแม่จอยจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้แม่จอยไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย